สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศจ้าวันนี้มาพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะคือเก่าจ้า วันนี้พาพี่น้องรออยู่ตลาดเอนัดเสาอำเภอแวงน้อยจ้า จังหวัดขอนแก่น วันนี้เป็นเสาร์วันที่แปดเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พารอคือเก่าล่ะจ้ามีหยังก็เลาะไปนำกันเนาะ มื้อนี้ตลาดนัดเช้าเฮาน่ะ คนกลับมาแล้วล่ะจ้าพี่น้องช่วงนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วเก้าโมงครึ่ง ไปรอเบิ่งนำกันเนาะว่าพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดอำเภอแวงน้อยเฮานี่เพิ่นสิได้หยังมาขายแหน่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเจ้าเก่าเจ้าเดิมแป้งกี้ แป้งกี้แผ่นละจักบาทจ้า แผ่นละสิบบาทแผ่นใหญ่ใหญ่จ้า ก่อนเพิ่นสิกี้เพิ่นก็ห่วงใบตองคือเอาใบตองห่วงแม่ ให้มันหอมแม่นบ่ ให้มันหอมกลิ่นใบตองเด้อจ้าพี่น้องแม่แล้วว่าให้มันหอมกลิ่นใบตองเวลาเฮาไปกินน่ะมันสิถือกลิ่นใบตองนำมันสิหอมจ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าแป้งกี้แผ่นละสิบบาทเท่านั้น สิพาเลาะเข้าไปทางในเด้อจ้าชมไปเทละหม่องเทละร้านเทละบ่อนก่อนเนาะ ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หยังมาขายแหน่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเขาเจ้าก็สิได้ของมาขายบ่คือกันเด้อจ้า แต่ละหม่องก็ได้ รอไปนำกันนี่แหละจ้าพี่น้องรอไปเรื่อยๆทางนี้ก็สิเป็นบักมี่ หมากมี่ หมากมี่แกะแล้วแกะนำกับบ่ทันแม่นบ่เอ้ย แม่ค้าเราแกะนำกับบ่ทันจ้า หมากมี่นวลใหญ่ๆ หวานดีป่ะจ้าพี่ หวานแม่ค้าว่าหวานมื้อหนึ่งใส่จักหน่วยจักโลเอ้ย
กะบ่ได้ แกนกว่าเบิดคน
แกะจนกว่าสิหมดคนแม่นบ่จ้ากะได้บ่มื้อหนึ่งหมดจักหน่วยบ่ได้เลยแม่นบ่เอ้ยหันคือหมดคนเฮาก็เซาแกะเนาะ อันนี้บักมี่จ้า แกะไว้แล้วก็มีบ่ทันได้แกะก็มีเด้อจ้า อันนี้หันผู้ใดอยากได้เป็นเปียงใหญ่ๆจังซี่แล้วก็ขายคือกัน เปียงใหญ่ๆทางนี้ก็สิเป็นยำ มีซุแนว อันนี้ก็เป็นยำปู ยำปลาหมึกก็มีจ้ายำไอ้ หมูย่อ ยำเล็บมือนางเฮาก็มี แล้วแต่เฮาสิเลือก รอไปด้านในนำกันพุ่นเนาะจ้าเนาะซอยนี้ก็สิเป็นซอยแนวอยากแนวกินคือเก่า พารออยู่นี่ ทางนี้ก็สิเป็นนกทอด นกทอดนี่เราสิขายไอ้ จานละห้าสิบบาทเด้อจ้านกทอดทอดใหม่ๆเลยบ่ได้ขายแต่นกบักพริกแล้วก็ขายจ้าบักพริกแล้วขายถุงละยี่สิบบาท
ลูกแบบนี้ก็หวานครับหวานไม่ได้หรอก
กอกใหญ่กอกใหญ่
กอกไงแม่ค่ะแล้วว่ากอกไงกอกละจักบาทเอ้ย
ใหญ่ กอกละยี่สิบห้าบาทจ้า
ป้าดกอกละยี่สิบห้าบาทกินจากคนนี่เฮ้ยจะสิเหมือนเฮ้ยกอกนี่
โอ้โห หาคนกับสบายมากผู้ละชิ้นสองชิ้นไปเลย
<laughs> แม่ แย่แล้วบอกว่ากินหาคนกับบ่เหมือนเด้อจ้าพี่น้องกอกหนึ่งเพราะว่ามันกอกไงแห้งไหล
แมนกอกใหญ่ของเฮาของใหญ่เนาะ
ของไงบ่เอ้ยจะมาของไงบ่เอ้ย
ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่จ้า
สังเกตแม่ค้าเราเอ้ยนี่เราสิขายแต่แนวใหญ่ๆเด้อจ้าร้านนี้เพราะว่าเรามาของใหญ่แล้ววาน
แมน
ซุปนี่ที่ย่างเรียบร้อยแล้วพร้อมกินอวยมาทางนี้สิเป็นบักองุ่น บักองุ่นจ้าพี่น้องบักองุ่นมาใหม่ๆ
เอาขอคือบ่ทายคือเจ้าเนี่ย
แดงจึ้งครึ่ง บักองุ่นหวาน
บ่ก็สิทายคือเจ้าละบัดนี้
พ่อค้าผู้เอาเงินนำประท่านเลย
มาครับโลละหกสิบสองกิโลร้อยครับ
สองกิโลร้อยแมนบายเป็นจังไดมือนี้หมานไปหมานไป
แมนครับโลหกสิบสองโลร้อยครับ พ่ออายุครับวันนี้
มือนี้พ่อได้แล้วจ้าเมื่อวานอายแล้วก็มานจ้าพี่น้องเมื่อวานเราขายอยู่ตลาดอำเภอหนองสองห้องจ้า
มือว่านกับหมัน
มื้อนี้แล้วก็ยามมาอีกแว้งหน่อย
มีแต่ของแซ่บๆบ้าน
อันนี้เป็นถั่วต้ม
ต้มแซ่บๆจ้า
เป็นใส่สาคูก็มีจ้าพี่น้องใส่หวานก็มีเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตั้งแต่เจ้าของ
พวก
ใหม่ๆเลยจ้า
อันนั้นประเทศไม่ไม่นะจ้าอยู่ทางด้านหลังแผนกปั้นกับปั้นแล้วสิปั้นอยู่มดมือมดเว้นจ้าจนว่าตลาดเฮาเหมือนเฮาไหว้แล้วจะสิเศร้าปั้นเพราะว่าเจ้านี่เราสิเฮ็ดแซ่บแล้วจ้าพี่น้องเราสิไปขายเรื่อยๆแล้วจ้านำทีมงานป๋าฉลองชัยเฮานี่ล่ะผู้ใดอยากกินก็ไปอุดหนุนเราได้จ้าเพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บ ซึ่งนี่ก็เป็นเจ้าเก่า กุ้งถาดละหนึ่งร้อยปลาหมอกปลาหมึกมีหมด คนเริ่มหลายแล้วจ้าตลาดแว้งน้อยนี่ก็ ว่าถือว่าใหญ่ว่าน้อยแล้วจ้าพี่น้องพอดี
ไปดูก่อนได้นะ
บักม่วงหมดแล้วบ่นี่ บักม่วงแก้วขมิ้นสุกหมดแล้วบ่แม่ค่ะ
หมดแล้ว เหลือน้อยเดียวจ้า
เหลือน้อยเดียวพี่น้องบ่สังเกตจ้าเงินเล่าเต็มไหเลย หมดแล้วไหนี่หันเต็มพ่อบ่เมียบ่ไหนี่หันเต็ม
เดี๋ยว เนี่ย
เมียแม่นบ่ <laughs> เพิ่นบอกว่าให้ได้เงินเต็มไหซะก่อนนะจ้าเพิ่นจังสิกลับหมดแล้วบ่ม่วง
ขอใบสีเท่านะ
หมดแล้วบ่ม่วงแล้วจ้า มารุ่นหมู่แต่ว่าหมดก้อนหมู่เอาเปรียบหมู่เด้อเจ้านี่
ขายถือว่าจ้ามา
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นขายถือจ้าเจ้าของสวนเพิ่นมาเอง ด้านในละแวกนั่นก็สิเป็นไอ้เสื้อผ้าเด้อจ้าพวกเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาสิเข้าไปด้านใน คนก็เริ่มหลายแล้วจ้าอยู่ในโซนเสื้อผ้าเฮา แต่ว่าเฮาสิไป นำแนวอยากแนวกินก่อนจ้า ไปรอน้ำมูนี่เรื่อยๆเป็นแนวกินไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ มีหยังก็สิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ไปเบิ่งไปนั่นนำกันจ้าพี่น้องมีหยังไงสาวสอนพารอก็สิ คอยถ่ายไปนี่ล่ะจ้าถ่ายไปให้เบิ่งนำกันบ่บ่ได้ถ่ายแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็คิดฮอดพี่น้อง มีหยังสาวสอนพาเลาะกะสิ ทายให้รับชมไปนำกันเด้อจ้าว่าตลาดเฮาเป็นจังไดแน่การค้าการขายแต่ละมื้อแต่ละเว้น คนซื้อดีบ่บ่ซื้อดีคนหลายบ่คือหลายบ่คือบ่หลายจ้า ขนมถุงละยี่สิบบาทอันนี้เป็นขนมเบื้องนะจ้าพี่น้องอ้ายเราก็สิเฮ็ดขนมเบื้องนะจ้า เฮ็ดไปนำขายไปนำผู้ขายก็ขายนำบ่ทันจ้า ผู้แผกลามือเราสิบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เราสิจับใส่ถุงไว้อยู่ตลอดเลยถ้าบ่ใส่ถุงไว้ยามลูกค้ามาหลายๆนั่นเราสิขายบ่ทันจ้าผู้หนึงต้องใส่ถุงแล้วก็ผู้หนึงก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดอยู่งับๆจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> ทางในมันสิเป็นเสื้อผ้าเด้อจ้าแต่ว่าสาวสอนผ้ารอผ้าเฮามารออยู่ไอ้ส่วนริมถนนจ้าเป็นแนวอยากแนวกิน รอเบิ่งน้ำมันนี่ซะก่อน เป็นข้าวโพดต้ม ต้มต้มบ่ได้เซามือจักเที่ยจ้าพี่น้องเพราะว่าเราขายถุงละยี่สิบบาทได้สามฝักข้าวโพดซูเปอร์ หมากแคนตะลุป หมากม่วงก็มี หมากสตรอเบอรี่ก็มีจ้าแพ็คใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมกิน หมากทัน หมากม่วง หน้านี้สิเป็นหมากม่วงดิบกับหมากม่วงสุกนะจ้ามาแห้ง อวยไปทางไหนก็สิมีแต่บักม่วง เพราะว่าหน้านี้เขาจะสิกินบักม่วงสุกเด้อจ้าพี่น้องมาแห้งกำลังมาแห้งบักม่วงสุก บักม่วงแก้วขมิ้นกำลังสุกหลาย ผัดไทย มีหลายเส้นเส้นน้อยเส้นใหญ่ มื้อนี้ผัดทันบ่เอ้ย <laughs> เอ้ค่ะตอนเงางึกโลดจ้าพี่น้องซ้ำกันกับขี่กระปอมาโลด <laughs> ขายดีจนบ่มีเวลาเว้าบ่มีเวลาว่าจ้า พอๆกับไอ้ทีมงานป๋าฉลองชัยเฮาคือเก่านั่นล่ะจ้า ผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้องติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้ อันผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขาย อันนี้ก็ซับบ่ได้เศร้าไม่แห้งมือจักเที่ย ซับว่าซั่น หมดจากโลแล้วเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยเหมือนหลายแล้ว
หมดหลายละจ้าพี่น้องแผนกทางพูนอ้ายแล้วสิย่าง
ขายดีอยู่มื้อนี้ขายดี
หมดหลายไปอ้ายมื้อนี้หมดหลายโลไป
ห้าสิบโลแล้ว
ห้า ห้ากิโล
ห้าสิบ
ห้าสิบกิโลเจ้าเสียเงินเมียไหวบ่มื้อนี้
ไว้ไว้เอารถมาสองคัน
เอารถมาสองคัน
แม่แกเงินกลับ
<laughs> ไอ้เราบอกว่าเอารถมาสองคันใส่แกงเงินกลับไปได้จ้าพี่น้อง หมูเจ้านี่แซ่บ
มีเงินแจ้งหน่อยหลาย
ข้อหมูย่างเจ้านี่แซ่บแล้วจ้าพี่น้องแล้วสิขายอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยประจำเลยไอ้แล้วสิเป็นแผนกย่างย่างบ่ได้เศร้ามือได้เมียเราก็สิเป็นแผนกซับซับใส่ถุงอยู่ตลอด เพราะว่าเราสิเฮ็ดแซ่บจ้าเจ้านี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อออกมาเด้อทั้งแม่หน่อย
ออกมาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยเอามาอุดหนุนมาซื้อซอยกันจ้าพ่อพี่น้องพ่อแม่ค้าเฮามีกำลังแรงใจขายสู่ต่อไป อันนี้ก็สิเป็นแผงผักก็สิมีผักอ่างนางหญ้าปะปนกันไปจ้ามีบักหอกบักหอยแก่แล้วมีสมผักก็มี ข้าวคั่วพริกป่นพริกผงมีหมด อันนี้ก็สิเป็นบักผักบักแตงจ้า ร้านผักร้านแตงเจ้านี่คนซื้อดีดีนะจ้าพี่น้องคนสิหุ่มอีแม่เราอยู่ตลอดเลย เพราะว่าเราสิขายถือแล้วก็ได้หลายก็มูจ้าร้านเล่าน่ะซื้อว่าแม่พรนะจ้า แม่พรขายผัก เป็นตลาดแม่ค้าทีมงานตลาดนาฉลองชัยเฮานี่ล่ะแล้วก็สิจรไปเรื่อยๆจ้าไปขายผัก ไปทุกหม่อนทุกบ้านจ้าที่มีตลาดนัดที่คนมาร่วมกันนั่นแหละจ้ามองใดคนได้หลายคนมาร่วมกัน แล้วก็สิไปค้าไปขายจ้าพี่น้อง บ่แม่นตั้งเว้าพูดได้จ้าเราให้หลายอีหลีจักเล่าได้หยังบ่บ่ บักพริกกะจนว่าไพ่เสียถุงละยี่สิบบาท จะแม่นให้ค่าไข่แน่
ให้หลายสิ
<laughs> ให้หลายบ่แม่ได้หลายบ่
เรื่องบักพริกอ่ะ เนี่ยบักอื้อน้อยอ่ะ
บักอื้อหน่อยก็มีบักพริกก็มีจ้าบักบัวบักง้องิ้วมีหมด แม่ค้าบ่ต้องเว้าหยังหลายพุ่น แม่ค้ามีแต่ฐานั่งนับเอาเงินอย่างเดียวเลย พุ่น
ต่อดีต่อกับผู้ว่าดอนของของขายเนาะ ต่อบ้านพวกยังก็ต่อ
<laughs> เพิ่นว่าต่อได้ต่อดีขายถึงแล้วยังมาต่ออีกอยู่อีแม่แล้วจมจ้าพี่น้องอย่าอย่าต่อเพิ่นหลายเด้อจ้าลูกค้าของมันแพง <laughs> เพิ่นแหงแม่เพิ่นให้ได้หลายละจ้าเบิ่งแน่
นี่ก็หนาวตามด้วย
ได้หลายอีหลีได้อจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักพริกบักเขียเขี้ย เพิ่นให้หลายคักอีหลีใส่ๆอุดหนุนกันไปจ้า ทางด้านในก็สิเป็นพวกไอ้
เอาม้วนหลายมาขายแค่ซัก
ทางด้านในก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรพวกเกิบใส่เกิบซุปเกิบคีบมีสุยางนะจ้าผุนเข้าไปทางในผุนแต่ว่าสาวสอนผ้ารอบ่ผ้าเข้าไปจ้า บักม่วงบักม่วงสุกอีกแล้วบักม่วงสุก อันนี้ขนม อันนี้ขนมยังนี่พ่อเขาเอิ้น
ลูกฟัน
ขนมปั้นอีพ่อจะปีแล้วพ่อ
ฮะ
อีพ่อได้จะปีแล้ว
เจ็ดสิบสองแล้ว
ฮะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองป้าที่พ่อยังแข็งแรงอยู่อีพ่อขายอันนี้มาโดนไปพ่อ
สี่สิบห้าปีแล้ว
สี่สิบห้าปีเขาเอิ้นว่าขนมอีหยังพ่อ
ขนมรูปปั้นขนม
ขนมรูปปั้นจ้าพี่น้องอีพ่อแล้วก็อายุหลายแล้วแต่ว่าแล้วก็สู้จ้า ขายมาโดนแล้วจ้าพี่น้องพ่อค้าตลาดนัด หาได้เป็นลงมือได้เป็นพ่อค้านี่ขายจนว่าเฒ่าจนว่าแก่ได้จ้าบ่มีว่าเศร้าขายเด้ ขายไปเรื่อยๆขายจนว่าเหมือนแห้งพุ่นละจ้าพี่น้องจะสิเศร้ามา ดูยคนกำลังเข้ามาจ้า เป็นภาพบรรยากาศณตอนนี้นะจ้าพี่น้อง คนกำลังเรื่องหลายแล้วตอนนี้เป็นเวลาสี่สี่โมงแล้วล่ะจ้า หมูทอด หมูทอดเจแล้วนี่สิไปนำงานทีมงานป่าฉลองชัยเฮาคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องแล้วสิบ่ขาดเลยเพราะว่าเราร้านเราขายดีจ้าแล้วก็แซ่บ สั่งได้ไม่เลยสิบบาทแล้วก็ขายเป็นขีดแล้วก็ขายจ้า ควรทางนี้ก็สิเป็นทางเขาได้อีกนะจ้าพี่น้องทางเขาสิมีสองทาง
คนหลายคนหลาย
คนหลายบ่แม่
หวานกรอบแซ่บโพด
อันนี้หมากละมุดหมากละมุดพันอย่างเอ้ย
อันนี้มาเลย
มาเลยจะมาจะใส่เนี่ย
มาตาบักตกใจ
ปักธงชัยเย่ขายโลละเจ้าบาท
จ้า อันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบจ้า
อันนี้ห้าสิบบาทนะจ้าพี่น้องมาง่ายๆทางนี้แม่เลือกอยู่หันโลละสี่สิบบาท
จ้า ใหญ่ๆ นี่สี่สิบกับงามกับบานกรอบอร่อยจ้า
ก็เป็นตาหวานกรอบดีแท้เอ้ย
โอ้ยแซ่บคักหวานกรอบจ้า
แม่ค้าการันตีจ้าหมากละมุด
จ้า ลูกแม่พอแล้ว แถมมาแม่แถมมา
มีแต่หน่วยใหญ่ๆแถมพร้อมจ้าแม่ค้าใจดีพร้อมแถมพร้อม
จ้าขอบคุณหลายๆใจดีค่ะ
ไปเข็ง ปิ้งท่านบ่มือนี่เอ้ยไปเข็งเฮาน่ะ ไปเข็ง ทางนี้ก็สิเป็นทางเขาเด้อจ้ามีทางเขาทางออกหลายทางจ้าพี่น้องแต่ว่าส่วนมากคนสิเขาสองทางนี่ล่ะเน้นๆเลย
เห็นบอกกันไกลก็รับง่าย
หมักทั่วดิน ไข่เป็ด ดอกบักอื้อ อีแม่ขายมาละจ้าบาทนี่แม่ดอกบักอื้อนี่
ว่าสิบบาทก็บ่ได้ขายจักอันดอก
มาละสี่บาท มาละสี่บาทเอาหนูสองมัดบักทั่วดินขัวขายจังไหนนี่
นี่ก็สิบบาท
สิบบาทเอาหนึ่งอัน
อ่า
แม่อยู่จักปีแล้วแม่
แปดสิบ
แปดสิบ
จ้า
อีแม่มาขายอยู่ตลาดนัดอำเภอแวงน้อยเฮาประจำแม่นบ่เจ้า พอได้ขายบ่แม่
จากแต่เก่าก็ได้ขายอยู่นั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวนี้บ่ได้ขายบ่คือวางซั่น
มื้อนี้คือยังเป็นฝืดๆจั่งใด
เอาคนในตัวเหลี่ยมเดี๋ยวพอแล้วลำมีดีครับ
มื้อนี้คือฝืด
กันไก่ใบตัดหญ้าได้หมดเลย
มื้อนี้เป็นเชื่อๆอยู่ติแม่คนบ่ทันได้มาปานใด
คนก็คือหลายอยู่แต่ว่า
ก็ต้องใส่น้ำใส่ในครับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาซื้อแม่ดอก
เปิดก่อนครับ คมไว้ครับคุณแม่
ไกลไปไกลมาอยู่ทางออกปานนี้เขาเจ้าสิมาซื้ออีแม่ดอก
แต่เก่า
คอยขายไปนี่ล่ะ
เก่านี่ยุบยับยุบยับ
ไข่เป็ดเพิ่นก็มีเด้อของแม่เพิ่นไข่เป็ดสดๆใหม่ๆ
จ้า จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าคลิปหน้าเฮากับพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวอักษรพาเลาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามาหาสาวอักษรพาเลาะ
ดอกมะกรูดก็มี นะครับ
คลิปนี้ก็ขอตัวกันเด้อจ้าคลิปหน้าไปลุ้นนำกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า